ดูว่าจะได้ตัวที่สามหรือเปล่านะครับปั๊บ เฮ้ยทองเนี่ยเฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยตัวที่หนึ่งนะฮะเบคเคนบาวเออร์ตัวที่สองและตัวที่สามครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับอ่ะหลังจากที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับการเปิดตามล่าเบคเคนบาวเออร์นะครับแล้วรวมถึงการ์ดสีชมพูรัวๆกันไปนะครับผมก็มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะที่ทิ้งท้ายไว้นะครับก็คือว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้เบคเคนบาวเออร์เก็บไว้ใน ไอ ดี สองตัวนะครับผมก็คือเอาไว้เล่นเซนเตอร์แบ็กร่างหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไว้เล่นเป็นกลางรับร่างหนึ่งนะครับเออเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตมันจะไม่ได้มีรีฟรีนะเออรีฟรีมันก็จะมีจำกัดใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีไว้สองร่างเนี่ยเราก็เลือกใช้งานตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่งหรือเปล่าเออมันก็ก็น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะใครที่เปิดได้แล้วนะครับหรือใครที่เปิดได้ครบสี่ตัวแล้วนะครับการ์ดชมพูเปิดได้แล้วแบบนี้นะครับผมแล้วก็เบคเคนบาวเออร์ก็เปิดได้แล้วนะครับถ้าเราเปิดต่อเนี่ยที่เหลือมันก็จะเป็นการ์ด standard นะครับผมในขณะที่การเปิดฟรีมันยังมีอีกเยอะเลยนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพฤหัสหน้ามันก็จะมีภารกิจนะฮะมี quest มี objective มาให้เราได้เล่นเพิ่มทำให้เราจะเปิดได้เพิ่มอีกนะครับผมหลายคนก็น่าจะทยอยเปิดกันได้ครบแล้วนะใช่ป่ะมันจะน่าตื่นเต้นหรือเปล่ามันจะแปลกตาหรือเปล่าถ้าเกิดเรามีนักเตะเหมือนกันใน ไอ ดี ที่เป็นการ์ดพิเศษนะครับผมเออโดยเฉพาะนักเตะที่มันสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งอย่างฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับจริงๆแบบเปิดตำแหน่งเพิ่มเอาไปเล่นเป็นแบ็คก็ได้นะไม่ใช่แค่กลางรับนะครับผมเนี่ยใส่ตัว booster นะครับผมเอาไปเพิ่มตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็ได้นะครับเมื่อก่อนตอน PES สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็มีหลายคนที่เอาเบคเคนบาวเออร์ไปเล่นเป็นแบ็คขวาเมื่อก่อนผมก็ชอบนะครับผมเออสเกลพลังเขาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมน่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองดูครับผมอันนี้ขอบคุณแอดมินบอลด้วยนะครับผมคุณบอลด้วยเนาะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นแอดมินให้กับ บี ซี แอล ด้วยนะครับตอนนี้เปิดได้ครบแล้วนะครับทั้งสี่ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองเปิดเพิ่มฮะวิธีการเปิดเพิ่มครับเราต้อง repack ครับผมไม่ใช่ re ไอ ดี นะ repack นะครับตอนนี้มันจะอยู่ที่ สามสิบเก้าทับห้าสิบ ใช่ปะถ้าเกิดเรา repack เนี่ยมันจะกลับมาใหม่นะครับก็คือ ห้าสิบทับห้าสิบ หมายความว่าเบคเคนบาวเออร์และการ์ดสีชมพูที่เราเปิดได้แล้วครับมันจะมีโอกาสเปิดได้ใหม่นะครับมันจะไม่ได้ยึดตัวเก่าที่เราเปิดไปได้แล้วนะตัวเก่าอุแผนอะไรเนี่ยตัวเก่าที่เราได้ไปแล้วนะครับก็ยังอยู่ใน ไอ ดี ของเรานะครับเออเดี๋ยวเราจะได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับผมเปิดฟรีเหลืออีกกี่ครั้งเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับมาประมาณสิบ สิบกว่าครั้งเนาะสิบเอ็ดครั้งนะครับอ่ะสิบเอ็ดครั้งนะครับกดเข้าไปนะฮะตอนนี้เนี่ยเปิดได้ครบแล้วนะย้ำอีกที <laughs> เบคเคนบาวเออร์กับการ์ดชมพูสามครั้งนะครับผมเราจะรี ไอ ดี ฮะเพื่อจะให้แพ็คมันวนกลับมานะครับโดยการกดตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับปึ๊บเข้าไปนะครับแล้วกดที่ reset นะครับปั๊บเข้าไปนะครับผมแล้วกดอีกทีหนึ่งปั๊บเข้าไป ปึ้งห้ามันจะกลายกลับมาเป็น ห้าสิบทับห้าสิบ ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมีโอกาสเปิดได้เบคเคนบาวเออร์เดวิสแรชฟอร์ดและลูก้าโมดริชอีกหนึ่งรอบนะครับผมเราจะรีก็กี่รอบก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับผมแต่ทุกครั้งที่คุณรีมันจะกลับมา ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้ตัวเปิดฟรีมันจะกลับมานะไม่ใช่ว่าผมกดเปิดเกลือไป ยี่สิบ รอบแล้วผมรีและเปิดฟรีมันจะกลับมาหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมไอ้ที่เราเปิดไปแล้วก็จะเปิดไปนะครับผมเปิดฟรีใช้สิทธิ์ไปแล้วก็ใช้สิทธิ์ไปเพียงแต่ว่าแพ็คนะครับเหมือนเราล้างตู้ใหม่นะครับเราล้างตู้ใหม่นั่นเองนะครับมันสามารถ reset ได้ทุกแพ็คแหละนะถ้าเกิดคุณอยากได้แพ็คไหนสองตัวแต่มันน้อยนะครับเราไม่รู้จะเปิดตามล่าไปให้เปลืองทองทำไมนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นแพ็คอื่นแต่เนี่ยมันเครดิตมันเกินอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดกันดูครับผมสิบเอ็ดครั้งนะครับเราจะได้เพิ่มหรือเปล่าเราจะได้เบคเคนบาวเออร์เพิ่มอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นแรดฟอร์ดโมดิสเพิ่มอีกหรือเปล่าครับไปดูกันสิบเอ็ดครั้งจะได้หรือเปล่าฮึบอืมขาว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 ครั้งแรกขาวขาวไป มันมีประเด็นหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมบางคนเนี่ยก็อาจจะกลัวนะครับคือได้เปิดครบแล้วนะครับผมบางคนบอกว่าผมอาจจะตุนไว้เปิดวันสุดท้ายนะครับแต่บางคนกลัวครับกลัวอะไรครับผมกลัวว่าจะเหมือนแพ็คนี้ฮะแพ็คที่เราเปิดฟรีจากยิงจุดโทษนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้นะฮะมันก็จะมีอยู่ในแพ็คเนี่ยก็จะมีโรนัลโดเนาะมีเอ่อประตูนะแล้วก็มีคอสตาคูต้าใช่ป่ะแล้วก็มีมาโรน่าประมาณสี่ตัวแล้วมันเพิ่มมาอีกสามตัวนะฮะเพิ่มแจ็ควิลเชียร์มาด้วยนะครับผมบางคนตุนไว้พอตุนไว้ปุ๊บเนี่ยแจ็ควิลเชียร์เพิ่มมามีตัวอะไรนะคาวโนกูมีซาวิสเพิ่มเข้ามานะครับทำให้เอ้ยผมจะได้คอสตาคูต้าอยู่แล้วเชียวมีตัวมาเพิ่มนี่โอกาสที่จะได้น้อยลงไปเลยนะครับอ่าบางคนเลยกลัวแบบนั้นนะครับว่าเดี๋ยวมันจะกลายเหมือนแพ็คนี้หรือเปล่าถ้าเกิดตุนไว้นะครับเนี่ยเผลอๆเนี่ยอาจจะมีการ์ดสีชมพูเพิ่มมาหรือเปล่าในแพ็คนี้หรือจะมีตัวเบคเคนบาวเออร์มีตัวอื่นเพิ่มมาหรือเปล่านะครับเอ่อสำหรับผมเองนะผมคิดว่าโอกาสน้อยที่จะเป็นเหมือนกับแพ็คยิงจุดโทษนะครับเพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยมันมันจำกัดเวลาประมาณแค่ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับแล้วแพ็คมันค่อนข้างเยอะนะคือห้าสิบตัวนะฮะเรามีการ์ด standard ปนมาด้วยเนี่ยด้วยด้วย logic แล้วไม่น่าไม่น่านะไม่น่าแต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ไม่น่าจะมีตัวพิเศษมาเพิ่มในแพ็คนี้นะครับผมคิดว่าแบบนั้นโอกาสสูงที่จะไม่มาแต่ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับแล้วก็ประกอบกับคุณไม่อยากได้เบคเคนบาวเออร์สองตัวไม่อยากได้สีชมพูสองตัวนะครับคุณจะคุณจะเก็บไว้เอ่อรอวันสุดท้ายก็ได้นะครับอืมถ้ารอวันสุดท้ายแล้วปุ๊บคุณเปิดได้ครบสี่ตัวแล้วคุณก็ค่อยรีในวันนั้นก็น่าจะยังไม่สายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อครับผมว่าจะเปิดได้หรือเปล่าครับไปลุย ลุยลุยลุยเราจะต้องเป็นหนูทดลองให้คุณไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่ใช่หนูทดลองเพราะว่าเราอยากได้ด้วยใช่ไหม อ่ายังไม่มาครับผมโอกาสมันก็จะน้อยลงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราสลับมาเปิดแพ็คอันนี้บ้างนะครับพูดถึงแพ็คยิงจุดโทษนะครับบอลบอกว่าอยากได้โรนัลโดด้วยนะครับผมโอกาส สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะได้โรนัลโดหรือเปล่านะครับผมไปปึ๊บมาเขียวๆครับเขียวแน่นอนเพราะว่าเหลือแต่การ์ดไฮไลท์นะครับ จะเป็นโรนัลโดหรือไม่อย่างไรโรนัลโดหรือเปล่าครับผมสีขาวๆไม่ใช่และอือคาโนกรู คาโนกรู <laughs> เก็บไว้เก็บไว้สีการ์ดมันเหมือนโชว์ไทม์นะตัวเนี้ยมาย้อนกลับมาครับเหลืออีกประมาณเก้ารอบครับผมต้องได้สักรอบนะมันต้องได้สักครั้งหนึ่งนะครับ ยังขาวอยู่เดี๋ยวถ้า ไอ ดี นี้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะมีประมาณสอง ไอ ดี นะครับผมเราอยากเห็นจริงๆว่าถ้าได้ตัวพิเศษสองตัวใน ไอ ดี นะฮะจะเป็นยังไงนะครับผมแต่มันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรว้าวหรอกนะแต่เพียงแต่เราอยากรู้เราอยากลองเราอยากเล่นนะฮะถูกปะ ไปอีกทีหนึ่งครับปุ๊บ ผมว่าโอกาสสูงนะถ้าถ้า ไอ ดี ไหนที่เปิดได้ครบสี่ตัวตั้งแต่แบบไก่โหเลยนะแบบ ไอ ดี เนี่ยโอกาสสูงนะครับเพราะว่าถ้าคำนวณดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันสิบเอ็ดครั้งใช่ป่ะสิบเอ็ดครั้งแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีมาให้เราเปิดอีกประมาณถ้าอันที่เหลืออยู่จากทั้งหมดเจ็ดสิบสี่นะครับผมสิบเอ็ดครั้งก็น่าจะเปิดไปประมาณสิบ สิบสองครั้งแล้วเนาะสิบสอง สิบสามครั้งนะครับผมหมายความว่าก็ ไอ ดี นี้นะเฉพาะ ไอ ดี นี้นะน่าจะมีเปิดฟรีได้อีกประมาณห้าสิบครั้งอ่ะอ่ะก็ห้าสิบครั้งก็คือล้างตู้ก็คือน่าจะมีโอกาสสูงมากที่จะได้ที่จะได้ตัวพิเศษทั้งสี่ตัวแถวบนนะครับได้อีกรอบหนึ่งอ่ะไม่ใช่แค่เบคบาวเออร์นะทั้งเดวิสแรดฟอร์ดแล้วก็โมริสสำหรับ ไอ ดี นี้นะเพราะว่าได้ครบสี่ตัวไวไงครับทุกคนทำให้โอกาสที่จะได้อีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนน็อกรอบอ่ะเหมือนแข่งรถและน็อกรอบอ่ะครับใช่ปะมีโอกาสสูงมากนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครได้ช้ามันก็จะมีโอกาสน้อยลงเพราะว่าโอกาสในการเปิดมันจะน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับโอเค ยังไม่มาครับผมยังไม่มาครับ สามครั้งสี่ครั้งผ่านไปใช่ไหมยังไม่มาครับผมห้าครั้งแล้วนี่นะเหลืออีกหกครั้งครับผมหนึ่งสองสามไป ขอสักตัวหนึ่งเถอะมาแล้วไหมมาแล้วไหม สีขาววะเนี่ย นึกว่าเปลี่ยนสีมาให้เป็นขวัญใจขวัญตาสักรอบหนึ่งไม่ได้เหรอ ยังไม่มาครับโอซาโกะเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับมันต้องมาสักรอบหนึ่งห้ารอบเนี้ยฮึบมา มาหน่อยมาหน่อยเอ้ยเขียวมาแล้วหนึ่งตัวเขียวมาแล้วหนึ่งตัวครับผมอ่าดูกันว่า จะเป็นใครครับเป็นตัวที่สองนะครับของ ไอ ดี นี้นะฮะเดวิสอ่า หมายความว่าเรามีอัลฟอนโซเดวิสนะครับผมตัวที่สองของ ไอ ดี แล้วนะครับเนี่ย เอ่อบรรยากาศมันเหมือนภาพ PES เลยบ้างภาพ PES เนี่ยเราเปิดไอคอนเปิด iconic moment เนี่ยมันมีโอกาสเปิดซ้ำได้ใช่ป่ะนี่ฮะเราได้สองตัวเลยครับผม <laughs> แต่นี่เราทำของเราเองนะครับมันไม่มีโอกาสได้เปิดซ้ำใน ไอ ดี หรอกเพียงแต่ว่าเรารีแล้วมันได้ซ้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูใน ไอ ดี นะครับผมว่ามีเดวิสตัวที่สองแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีเดวิสสองตัวแล้วจ้า ออ่ะสมมติเอาเดวิสยืนตรงนี้นะสมมตินะแล้วเดวิสของเรามาอีกตัวเป็นตัวที่สองอันเน่แต่ลงพร้อมกันไม่ได้นะจ๊ะอ่าฮะ ตัวที่สองนะครับผมหรือว่าจะเปิดตามล่าเบคเคนบาวเออร์สามตัวมาใน ไอ ดี ไหมกลางรับเอ่อเซนเตอร์แบ็กแล้วแบ็กนะครับผมเออยืนสามตำแหน่งไปเลย <laughs> เวอร์วังอลังการเหลือเกินนะถ้าแบบนั้นนะครับผมอ่ะเอาตัวที่สองก่อนเถอะอย่าเพิ่งไปพูดถึงตัวที่สามนะครับผมเอาตัวที่สองก่อนนะครับหลักๆเราต้องการเบคเคนบาวเออร์นะครับผมเดวิสเนี่ยอาจจะอัพเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเนาะเออปีกต่ำฝั่งซ้ายอาจจะได้นะครับผมแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเข้าท่าหรือเปล่านะแต่แต่ว่าเบคเคนบาวเออร์นี่คือมันมันได้แน่นอนทั้งเซนเตอร์แบ็กกลางรับแล้วก็แบ็กนะครับผมไปครับเหลือสามครั้งครับไปฮึบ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 เขียวไหมไม่เขียวอ่ะ ยังไม่เขียว อยากได้เบคเคนบาวเออร์เว้ย เดี๋ยวลองอัพลองใช้ไปเลยลองยืนไปเลยนะอีกสองครั้งครับผมพี่น้องมา มาเถอะอึ๊บ ยังไม่มาว่ะใจแข็งใจแข็งตัวที่สองมาใจแข็งว่ะใจคอยแข็งใจแข็งใจแข็งเดี๋ยว รอบสุดท้ายของวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมี login มาเพิ่มนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสก็จะมี Objective มาเพิ่มด้วย ไอ ดี เนี้ยมีโอกาสสูงนะครับน่าจะครบแหละยังไงก็น่าจะครบนะครับผมจากโอกาสที่จะเปิดเพิ่มได้นะครับไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขออีกตัวได้เปล่าไม่ให้ว่ะมันให้มาตัวเดียวครับไม่เป็นไร อย่างน้อยเราได้เดวิสมาหนึ่งตัวนะครับโอตาเมนดี้ อ่ะก็ ไอ ดี ของบอลนะครับได้เดวิสมาหนึ่งตัวแต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะถ้าคำนวณแบบไวๆคร่าวๆนะครับผม login ที่เหลือนะครับแล้วก็ Objective ภารกิจที่เหลือนะครับผมก็จากแพ็คที่เหลืออยู่ประมาณสักกี่ตัวเมื่อกี้เนี่ยจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้แพ็คมันหายไปแล้วเหลือประมาณสักสามสิบเก้าตัวนะสามสิบเก้าตัวในแพ็คนะครับก็น่าจะได้ครบหมดแหละนะได้ครบหมดแหละคือได้วนมาครบอีกรอบนึงนะครับได้ ไอ ดี ละสองตัวเป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยนะครับเผื่อๆถ้าเกิดได้ไวอีกก็จะรีอีกอาจจะเป็นตัวที่สามหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปลอง ไอ ดี ต่อไปนะครับผมอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ไอ ดี นะครับดูซิว่าจะได้เบคเคนบาวเออร์หรือเปล่านะครับผมขอสลับ ไอ ดี แป๊บหนึ่งฮะ มาครับทุกคนมาลุยกันต่อนะครับขอบคุณน้องปิ๊กด้วยนะครับนี่เป็น ไอ ดี น้องปิ๊กนะครับก็ได้ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ไปแล้วนะครับนี่ได้ไปแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะครับผมปิ๊กบอกว่าไม่ต้องการชมพูครับผมผมสายสายม่วง <laughs> สายม่วงใช่หยอกหยอกหยอก ผมต้องการเบคเคนบาวเออร์นะครับแล้วก็ต้องการอีกหนึ่งตัวนะครับโดยรี ไอ ดี เลยนะครับผมโดยไม่ใช่รี ไอ ดี ดิรีแพ็คเลยนะครับผมโดยที่ไม่ได้ว่าจะต้องแบบเปิดการ์ดชมพูให้ครบนะครับผมนี่เดี๋ยวพาดูนะฮะกดรีไปแล้วนะครับนี่รีไปแล้วนะครับเหลือห้าสิบตัวนะครับแล้วเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วนะครับว่าได้เบคเคนบาวเออร์ไปแล้วหนึ่งตัวถูกปะนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดตามล่าดูอีกสักหนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี นะ ไอ ดี นี้นะครับดูซิว่าจะได้เบคเคนบาวเออร์ตัวที่สองหรือเปล่าในหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมเปิดสิบเจ็ดครั้งนะครับมันต้องได้บ้างเด้ตั้งสิบเจ็ดครั้งนะครับผมมาลองดูกันครับครั้งแรกไปเลย ร่วมสนุกกันหน่อยเบคเคนบาวเออร์ถ้าเกิดเบคเคนบาวเออร์มาไวเดี๋ยวเราจะรีอีกหนึ่งรอบไหมเออถ้ารีอีกหนึ่งรอบเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราจะมีเบคเคนบาวเออร์สักสองตัวป่ะ เออไอ้สองสองตัวดิสามตัวได้ป่ะเออน่าน่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเราเอาแต่เบคเคนบาวเออร์อย่างเดียวนะ แต่ถ้ามันมาไวนะถ้ามันแตกไวนะจะลองจะลองดูนะครับผมดูซิว่าจะแตกไวหรือเปล่านะครับผมปุ๊บอืมอย่าฟังเป็นอย่างอื่นนะเออนี่คือไม่ได้ทันคิดมุกนะครับจะทำเป็นอย่างอื่นนะครับผมสิบห้าครั้งมาเปล่าหนึ่งสองสามไป ฮึบฮึบ ไม่มาวะเดี๋ยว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 อยากให้มาไวว่ะผมอยากรีอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามนะอยากให้มันมาไวๆว่ะหนึ่งสองสามปุ๊บ มา โอ้โหไม่มาว่ะต้องมาถ้าถ้าเบคเคนบาวเออร์มาจะเป็นสีสีทองเลยนะครับผม ถ้าไม่ใช่สีทองนี่ก็จะกลายเป็นเอ่อไม่เกลือก็เป็นการ์ดชมพูนะครับ การ์ดไฮไลท์นะการ์ดชมพูนะครับผม สิบสามครั้งครับ หนึ่งสองสามไปฮึบมาเถอะ ไม่มาว่ะ อยากให้มาไวๆอ่ะอยากรีอีกรอบนึงอ่ะ <laughs> สองตัวนี่ว่ายากแล้วนะเอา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 แค่เป้าหมายตรงหน้าก่อน อ่าทอนเป้าหมายให้มันสั้นลงก่อนปุ๊บ เฮ้ยมาเถอะมาเถอะหลายคนคงอยากเห็นนะครับ <laughs> เบคเคนบาวเออร์สองตัว มาเถอะมาเถอะมาเถอะเหลืออีกสิบเอ็ดครั้งครับผมใกล้เคียงหรือยังเนี่ยจะรีอีกก็ได้นะแต่ถ้ารีมันจะไปเริ่มเนี่ยถ้ารีมันจะไปเริ่มห้าสิบใหม่นะครับมันจะกลายเป็นว่าโอกาสมันจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น เราอยากให้เบคเคนบาวเออร์มาเลยนะครับไป ฮึบโอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาไม่มามาเถอะมาเถอะมาเถอะ ไปต่อครับมาครับ cancel หนึ่ง cancel สอง cancel สามแล้วไปหนึ่งสองสามไป บาวเออร์ บาวเออร์ไม่มาวะ ขอให้มาเถอะขอให้มาเถอะอยากเห็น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  cancel หนึ่งสองสามไป ฮึบฮึบฮึบโอ้ยมันเฮ้ย เฮ้ยสีสีเขียวสีเขียวมีโอกาสเป็นบาวเออร์ปะ จะเป็นการ์ด Showtime เอ้ยเป็นการ์ดไฮไลท์นะแต่ว่าไม่น่าจะเป็นบาวเออร์นะไอ้บาวเออร์ดีกว่าเฮ้ยสีเขียวก็เป็นบาวเออร์ได้ว่ะเออ แจ่มเว้ย <laughs> เฮ้ยสุดยอดว่ะ ของมันดีจริงมึงอ่ะเอ้ยฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับผมนี่เราได้ตัวที่สองในไอดีแล้วนะครับ แจมแจมว่าเฮ้ยแบบนี้เราจะรีตัวที่สามป่ะ อ่าเดี๋ยวลองใส่ทีมดูนะครับตอนนี้ในแพ็คเหลืออีกโอ้โหเปิดออกไวนะเนี่ยถือว่าออกไวนะเหลืออีกเก้า เปิดไปเก้าตัวเปิดไปเก้ารอบอะครับ เออเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เรามีอยู่ในทีมแล้วนะหนึ่งร้อยสองนะครับผมแล้วตอนนี้เราได้มาอีกหนึ่งตัวไงเห็นไหมเออเดี๋ยวตัวเนี้ยตัวเนี้ยอัพไว้เซนเตอร์ใช่ป่ะแล้วตัวเนี้ยอัพกลางรับนะครับแล้วถ้าเกิดได้อีกตัวหนึ่งนะอัพแบ็คครับเอาไปใส่ตำแหน่ง position booster เนี่ยเอออัพแบ็ค <laughs> เล่นแบ็คนะครับผมเออแจมว่า น้องปิ๊กบอกว่าจัดเลยพี่อ่าคุยกับน้องปิ๊กนะปิ๊กบอกจัดเลยพี่รีอีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อจะได้ตัวที่สามนะ <laughs> เป็นไอดีที่แบบโคตร <laughs> มีเบเกนบาวเออร์ตัวที่สามนะครับ สองตัวไม่พอเราต้องการตัวที่สามครับผมแล้วเปิดฟรีเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยโอ้โหแล้วเปิดฟรีเหลือเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะมีพวก login มาอีกแล้วก็เดี๋ยวพฤหัสมันก็จะมีแบบเอ่อมี objective มาให้เราเปิดเพิ่มอีกนะครับผมเออแต่แต่เนี้ยคือมันขึ้นอยู่กับความสมัครใจนะบางคนอยากได้การ์ดสีชมพูด้วยนะครับถ้าถ้าเงื่อนไขว่าต้องการการ์ดสีชมพูด้วยมันก็จะโอกาสน้อยลงนะครับแต่ไอดีเนี่ยเปิดได้เบคเคนบาวเออร์ในขณะที่การ์ดสีชมพูยังไม่ได้เลยไงมันทำให้เราได้รีไวนะครับพอรีไวเนี่ยเปิดอีกเก้ารอบได้เลยมันทำให้รีรอบที่สามได้แล้วมีโอกาสมากเลยนะครับผมที่จะได้เบคเคนบาวเออร์ตัวที่สามนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมี login แล้วก็จะมี objective มาให้เล่นอีกใช่ปะอ่ะรีอีกรอบนึงครับผมมาลองดูครับรีอีกรอบนึงปึ๊กเอาเข้าไปเอาเข้าไปอีกแปดครั้งครับลองดูว่าจะได้อีกหรือเปล่า เออโชคชะตาฟ้าลิขิตจะได้อีกหรือเปล่าครับอืม ปึ๊บ ยังครับพี่ลั่วพี่ลั่วนี่พี่ลั่วนี่มาจังเลยพี่ลั่วมาจังเลยครับดูว่าจะได้ตัวที่สามหรือเปล่านะครับปั๊บ อือเฮ้ยทองเนี่ยเฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ได้ตัวแล้ววะ <laughs> นี่มันไอดีอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหอย่าบอกนะว่าจะรีตัวที่สี่ โอ้ my god โอ้โหรีตัวที่สี่ไม่รู้จะไปอัพตำแหน่งอะไรแล้วอะครับ แม่เซนเตอร์ตัวหนึ่งใช่ป่ะกลางรับตัวหนึ่งแบ็คตัวหนึ่ง แบ็คมันก็ต้องแบ็คซ้ายแบ็คขวาใช่ป่ะเดี๋ยวไปใส่พวก item เพิ่มตำแหน่งนะแล้วก็โอ้โหกลางรุกอีกตัวหนึ่งเหรอกลางรุกกับ ซี เอ็ม เอฟ มันก็พอๆกันแล้วนะโอ้โหมันอะไรครับเนี่ย เฮ้ยหรือว่าพอแล้วนะครับเพราะที่เหลือเนี่ยอุ้ยไม่ไม่พอดิเราเปิดไปแค่สองครั้ง <laughs> เปิดไปแค่สองครั้งแล้วได้อะครับแบบนี้รีอีกดีกว่าครับรีอีกยังไงก็คุ้มเอาฮาไปเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เปิดไปเยอะเลยโอเคถ้าเกิดมันเปิดไปเยอะไปเปิดไปสิบครั้งยี่สิบครั้งไปแล้วใช่ป่ะเราไม่ควรรีแล้วล่ะถ้าเกิดเราอยากได้ชมพูได้ป่ะแต่นี่มันเปิดไปแค่สองครั้งนะครับถ้าเปิดไปแค่สองครั้งนี่คือเรารีดีกว่านะเผื่ออนาคตเนี่ยไอตัว epic อะครับเราเอาไปทำอะไรได้นะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราไม่ได้อัพแบบเอาไว้แบบเล่นหลายตำแหน่งเกินไปนะครับแต่อนาคตมันอาจจะมีฟังก์ชันแบบว่าเอามา trade สามแลกหนึ่งไงเอา epic เหมือนครับตอนภาค PES ใช่ปะสามแลกหนึ่งการ์ด standard นะครับอนาคตก็อาจจะมีแบบ epic สามตัวแลก epic หนึ่งตัวอะไรเงี้ยหรือ epic สามตัวแลกการ์ดใหม่หนึ่งตัวไม่แน่ในอนาคตนะครับผมแนะนำว่าพวกการ์ดพิเศษพวกนี้นะครับที่เป็นการ์ด epic big time ต่างๆนะครับอย่า อย่าเอาไปขายทิ้งนะครับ หรือว่าอย่าเอาไปโอน skill ทิ้งนะครับผมเก็บไว้ฮะเผื่ออนาคตเนี่ยมีฟังก์ชันมีลูกเล่นให้มันใช้ประโยชน์ได้แน่นอนนะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดเสมอและมันก็เป็นจริงเสมอเรื่องแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเก็บไว้เรารีอีกครับผมเรารีตัวที่สี่ครับ <laughs> โคตรฮาเลยเว้ย <laughs> ไอคนที่อยากได้ก็อยากได้ซะเหลือเกินเปิดไป ยี่สิบ กว่ารอบไม่แตก นี่คือไอดีเดียวฮะสามตัวไปแล้วครับทุกคนเอารีอีกครับมาไปต่อครับอีกหกรอบเผื่อได้อีกอะ <laughs> เผื่อได้ตัวที่สี่โอ้ถ้าได้นี่โคตรสองตัวนี่ว่าหาแล้วเนี่ยสามตัวแล้วทุกคน โอ้ my god เอาไปทำไมเยอะแยะครับพี่ <laughs> ไปต่อเผื่อได้อีกเผื่อได้อีกตัวที่สี่ได้เปล่านี่ไอดีอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยหน้าปั้นยาวๆเลยนะปิ๊กเอ้ยปั้นยาวๆเลยนะไอดีนี้นะ เออฮาดีมากทุกคน เออลองดูสนุกไปแบบว่าเฮ้ย <laughs> หาอะไรทำนี่ประตูตัวนี้มาบ่อยมากนะ ประตูตัวนี้มาบ่อยมากนะครับผมบอกเลยนะครับอ่ะสีชมพูมาให้น้องหน่อยสักรอบหนึ่งดิเอออย่ามาแต่อย่ามาแต่บาวเออร์มาสีชมพูบ้างเออจะเหงาหน่อยนะครับเนี่ย เหลืออีกสองรอบฮะเนี่ยไอ้พาราซิออสนี่ก็มาบ่อยกินพาราบ่อยเหลือเกินอีกสองรอบมา ฮึบฮึบฮึบไม่มาว่ะ ครั้งสุดท้ายครับแต่ครั้งสุดท้ายไม่ได้หมายความว่าหมดแล้วนะครับเดี๋ยวในพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันต่อไปก็มี login แล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสก็มี objective นะครับครั้งสุดท้ายของวันนี้ฮึบขาวว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว โอตาเมดี้อีกอ่ะก็แค่นี้ก็ฮาแล้วนะครับทุกคนโอ้โหโคตรจัด <laughs> โคตรจัดประหลัดบอกบอกเลยว่าโคตรฮานี่ฮะเบคเกนบาวเออร์หนึ่งตัวนะครับผมตัวที่หนึ่งนะฮะเบคเกนบาวเออร์ตัวที่สองและตัวที่สามครับผมโอ้โห เดี๋ยวผมเอา ไอ ดี นี้ไปทำคลิป อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมเอาไว้แบบ อัพสาม สามแบบนะครับผมอัพเซนเตอร์อัพกลางรับอัพแบ็กนะครับผมแล้วก็เพิ่มไอเทมตำแหน่งด้วยนะครับไม่รู้ว่าไอเทมเพิ่มตำแหน่งมีเยอะไหมเนี่ยโอ้ยไม่มีเลยว่ะไม่มีเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มันเล่นแบ็กซ้ายไม่ได้นะครับเล่นแบ็กขวาไม่ได้แต่ว่ามันอัพได้ไหมมีโอกาสออกแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้นะครับผมก็เอาล่างหนึ่งอัพแบ็กซ้ายแบ็กขวาไว้อัพแบ็กไว้นะครับแต่มันเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าไซส์ใช้สองสล็อตนะครับมันก็จะต้องเลือกว่าจะเป็นแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวานะครับถึงจะเป็นสีเขียวสว่างแบบ bright green นะครับผมเออก็ต้องเลือกโอ้แบบนี้สี่ล่างได้เลยนะล่างแบ็กซ้ายล่างแบ็กขวาล่างกลางรับล่างเซนเตอร์ล่างกลางรุกล่าง ซี เอ็ม เอฟ เพราะมันได้หลายตำแหน่งมากทุกคนแล้ว pattern ค่าพลังเขาเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมเนี่ย <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกล่างวะ <laughs> เวอร์ละเวอร์ละโอ้สามสี่ล่างนี้ก็เวอร์วังแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ทำต่อนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยเดี๋ยวอัพแบบสามร่างแล้วกันนะครับผม <laughs> โคตรฮาแต่ว่าไอเทมอัพจะพอไหมเนี่ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันมี login อีกนะครับโอ้ไอเทมอัพน่าจะได้เลยนะสองอีกสองตัวนะครับโอเคนะครับขอบคุณบอลกับน้องปิ๊กด้วยนะครับผมร่วมสนุกกันวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะเผื่อใครอยากจะลองขำๆแต่แต่ต้องดวงดีด้วยนะครับทุกคนโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสุดจัดจริงๆ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just